น้องใหม่ว่าไงบ้างคะ
ในเรื่องอ่าโป๊ปเตอร์หรือว่า
น่ะที่เขาเห็นว่าเราจิ้นกันสองคนเนี่ยน้องใหม่ว่าไงบ้าง
เออเขาจิ้น
เขาก็จะมีกระแนะกระแหน่บ้างครับ
เออ
กันไหนกันไหนเลย
ใช่
<laughs> อาทิเช่น
อ่ากันได้กันไหนยังไงเต๋อ
อาทิเช่น
อืมสนิทกันเลยเนาะ
เอ
เ
เออ
อ
ออ
อ๋อมีแฮชแท็กด้วย
เ
อ่
เขา
ออ
า
จะเริ่มเขาจะเริ่มมีบ้าง
เขาอิดหรือเปล่าเขาอิจฉาหรือเปล่าเขา
เออ
ก็เดาอารมณ์เขายากเหมือนกันนะ
ห่วงเห่วง เอ
เออ
อ
เขาพูดกึ่งเล่นกึ่งจริงหรือเปล่าไม่รู้
เออเอ้ยขนาดนี้เรายังไม่รู้ใจอีกเหรอคะ
ดูใจพูดเล่นเอ้ย เขาเขาแซวเล่นเขาแซวเล่นครับ
เออเออ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
เนี่ย
เขาแซว
กับใหม่กับน้องใหม่ ช่วงโควิดที่ผ่านมา
ดี เอ่อก็ก็ดีครับได้ได้คือมันจะมีช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้คือเขาจะมีอาการบ้านหมุนด้วย
อ่ะฮะเออที่น้อง
เราเราก็
อืม
ป่วย
ต้องใช่เราก็ต้องดูแลเขาในเรื่องแบบกำลังใจเรื่องอะไรด้วยเพราะว่า
อืม
คนคนที่เป็นอาการนี้ครั้งแรกอะมันน่ากลัวมาก
อืม
อืมอืม
สำหรับเขา
อืม
เขารู้สึกเหมือนอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะล้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเขาบอกอืม
เหมือนตอนแรกน้องเขารักษาแล้วหายไปแล้วรอบหนึ่งเราต้องกลับมาเป็นรอบสองตอนนั้นเราตกใจไหมพี่เต๋อที่แบบกลับมาเป็นอีกอ่ะ
คือยังไม่ได้เชิงกลับมาเป็นแบบกำลังมันเหมือนอาการมันเหมือนจะกลับมากำลังจะ
อืม ดีขึ้น
เออเออ
กลับมาแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นครับ
อืม
เออเขาเขาบอกบางทีมีแบบซึมซึมร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านก็มีให้กำลังใจไงคะ
เออ อืม
ก็พยายามแบบคุยกับเขาเยอะๆอะครับคือ
อืม
อืม
จริงๆแล้วพอมันเป็นช่วงโควิดด้วยสิ่งหนึ่งที่มันขาดหายไปเลยคือสังคม
อืม
เพราะเราต้องไปอยู่แยกๆกันอยู่คนเดียวอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
อืม อืม
คนที่เขาพูดคุยด้วยก็จะเป็นแบบเหมือนว่าเออที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อืม
แล้วมันก็บางทีเขาก็ต้องการแบบเหมือนนึกถึงแบบ สังคมนึกถึงชีวิตแบบสนุกสนานอะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ
อืมอืมอืม
อืม
โทรไปคุยบ่อยๆอะไรเงี้ยวิดีโอคอลไปอะไรเงี้ย
คือช่วงนั้นเหมือนน้องเขาก็ออกจากบ้านไม่ได้ด้วยเพราะมันลำบากเวลาเขาออกไป
ใช่ครับคือเขาเขากลัวไปหมดเลยเขาก็จะกลัวว่าเอ้ยจะเป็นไหมนะอะไรเงี้ย
อืม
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 โควิดด้วย
ขนาดการนอนก็ยังกลัวเลยว่านอนพลิก
อืม
ฝั่งนี้มันจะบ้านหมุนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
เหมือนเหมือนเขาบอกว่าเวลาถ่ายละครจะหันได้ฝั่งเดียว
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อ๋อใช่ครับใช่
ใช่ไหมอืม
อืม
จริงๆก็หันได้แหละแต่มันกลัวไง
กลัวเพราะ
อ๋อ
พอพอมันหันฝั่งนั้นแล้วเคยเป็นแล้วอะไรเงี้ยก็จะกลาย
เหมือนแพนิค
เออ
เป็นความแบบ
ไปเลย
ใช่ครับ
เออ
เออ
ระแวงอะไรเงี้ย
เออเรา
อย่างนี้พี่เต๋อเรา ช่วงนั้นก็คือไม่ได้เจอน้องเลยใช่ไหมครับเพราะน้องออกจากบ้านไม่ได้
ช่วงอ่ะช่วงโควิดช่วงนั้นไม่ไม่ค่อยได้เจอเลยครับ
อืม
อ่า
ครับก็
อืม
อืม
ไม่ได้เจอใครเหมือนกันทุกคนไม่ไม่น่ามีใครได้เจอกันนะครับ
เออ เออ การรักษาล่ะคะของน้องได้เช็คไหมว่ารักษายังไงบ้างอาการของน้อง
ก็มีไปหาคุณหมอครับ
อืม
เออ
แต่ตอนช่วงที่ไปโรงพยาบาลก็ระมัดระวังด้วยก็คือก็สองฝั่งอะมีโควิดด้วยอะไร
อืม
อืม
ด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบ คนรอบข้างก็ต้องระมัดระวังอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
social distance
อืม
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับดีขึ้นเยอะขนาด
ตอนนี้ดีขึ้นมากครับดีขึ้นมากพอเขาได้เริ่มกลับมาทำงานแล้วก็ทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นหนึ่งคือแบบสภาพจิตใจดีขึ้นเพราะเหมือนได้ออกจากบ้านบ้างอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้อยู่กับบ้านอยู่กับที่นานๆแล้วก็
อืม อืม
อืม
สองคือเหมือนพอได้ทำงานก็ได้ได้เจอคนได้แบบได้เหมือนแบบกึ่งๆออกกำลังด้วยฮะเพราะว่ามันต้องมีการแสดงมีอะไรเงี้ยมันก็เลยดีขึ้น
อืม
แต่ก็ยังแอบเป็นห่วงไหมครับ
ผมเป็นห่วงอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ
อืม
เจอกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับพี่เต๋อ
อืมขยี้ไม่เป็น
ล่าสุด อาทิตย์ที่แล้วมั้งครับ
เออ
ก็คนบอกว่าพอหลังช่วงคลี่เออพอเริ่มช่วงคลี่คลายก็ใช้
ก็เมื่อกี้เราจะบอกเมื่อกี้ว่าขยี้ยังไงไม่ขยี้ อืม
จัดทริปเยอะ
เจ้าที่จัดทริป
แน่นๆเลย
ชดเชย
ไม่ถึงขั้นทริปหรอกครับก็ไปเจอไปให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ไม่ได้มีแบบไปเที่ยวชวนนัดกันไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงแบบ
อืม
พักผ่อนอะไรอย่างนี้ ชัดเชย
ถ้าไปเที่ยว ทะเลนี่ทะเลไม่ได้ทะเลหวานนะก็ไปแบบไปเช้าเย็นกลับเนี่ยนะครับ
อืม อ่
อ่า
เหมือนเขาก็อยากแบบเหมือนอยากเห็นทะเลอะไรเงี้ยไม่ได้เจอนานอ่ะไปไป
า เออ
อ่าอ่า
ก็ไปถ่ายไปไปถ่ายรูปกัน
เออ ค่ะหลังโควิดนี้กี่ทริปอะคะพี่เต๋อ
อืม
ทะเลก็มีทริปนั้นทริปเดียวครับ
ทริปเดียวเลย
ไปวงไปวัดด้วยกัน
แบบ
เออที่เหลือก็ไปทำบุญ
ไปมิวเซียมด้วยกัน
นี่ไงเห็นไหม
ไปหลายที่แล้วนะ
เออ
เห็นไหม
หลายทริปเลยนะ
นับเป็นทริปอะฮะก็
เออ
ก็มีบ้าง
อ่า
มิวเซียมก็มีบ้างก็ไปถ่ายรูปกัน
เออเออเออ
ก็เรียกว่าหวานปกติอยู่แล้วเพราะว่าไม่เคยลดดีกรีความหวาน
อืม
ครับก็มีแต่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
อื
เอ
ครับ
ม
อนั่นแหละค่ะที่ต้องการ
หลังจากนี้ก็ต้องยังไงอีกคะต้อง
ครับผมก็ผมก็เชื่อว่าต้องการสิ่งนี้ ครับ
หลังจากนี้ก็ต้องหวานกว่านี้อีกนะคะ ต้องเพิ่มเติม
ก็ ก็ก็ไปเรื่อยๆครับ
อืมอืมวางไว้หรือยังคะทริปหน้าไปไหนดี
เออ
ยังยังไม่ได้วางนะครับคือช่วงนี้ละครแน่นกันทั้งคู่เลย
อืม
อ่า
สองเรื่องครับก็คือเจ็ดวันก็จะมี
อืม
อืม
เวลาว่างฟุกๆได้เจอกันบ้างครับ
เออ
อืม มีไปหาที่กองบ้างไหมคะรับส่งหรือไง
บ้างครับนานๆทีถ้าถ้าว่างตรงกันถ้ามีมีเวลาก็จะไปเจอกันบ้างที่กอง
อืม
อืม
ก็มีบ้างครับ
อ่า
อ่าแล้ววันนี้ก็ชัดเจนแล้วเนาะ
ชัดเจนเรื่องอ่า
มานานแล้ว
เป็นแฟนกัน
เรียกแฟนได้ยัง
เป็นแฟนชัดเจนอยู่แล้วไง
แล้ว
ก็ก็แล้วแต่นะครับ
ไม่อยากแล้วแต่ที่อยากได้ที่จะปากเต๋อ
เออ แล้วแต่เราหรือแล้วแต่ใคร
คือตัวผมก็ชัดเจนในส่วนของผมแต่ว่าก็เป็นแบบ เป็นสิ่งที่อยู่ในใจผมครับ
เออ
เออ
ไม่อยากพูดเหรอฮะอยู่อยู่ในใจไม่อยากพูดออกมาเหรอฮะอยากพูดออกมาไหมคะ
อยู่ในใจ
ครับก็ครับก็เป็น
ลองพูดนี่แกล้ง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 พูดนิดนึงเหมือนไม่มีใครดู
เออ
อ่า ก็เป็นสถานะที่ประทับใจกันและกัน
เออ
อะไรนะครับ
ทำหน้าที่
ทำหน้าที่แฟนได้ดี
ทำหน้าที่แฟนได้ดีนะ
อ่า
เออ
ชื่นชมอะไรคนชื่นชมเรา
ก็พยายามจะเป็นทุกอย่างในชีวิตให้ดี
เอ
เออเป็น
ครับผม
อ
ทุกอย่างให้เธอแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ยังเป็นได้อีกครับ
เออ
เป็นแฟนใหม่ดาวิกาได้แล้วเนาะตอนนี้
อู้ part นี่ยาวมากเลยครับ โอ้โห ยาวจริงๆครับ
พัดขยายอันนี้เป็นขยายค่ะเออ
เออ
ก็แฟนนะคะพี่เต๋อ
ก็ได้เลยครับแล้วแต่
อ่า
เออ
โอเค
อนุญาตนะคะใช้คำว่าแฟน
ใช่ครับ
เออ
โอเค
เปลี่ยนจากเรื่องอื่นยังไง
ก็อย่างแรกเลยมันเปลี่ยนภายนอกก่อนครับต้องมีผมทรงประหลาดที่ผมไม่เคยไว้มาก่อนนะครับซึ่งอาจจะเป็นทรงฮิตในยุคนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
อ่า character ก็คือมีความแบบ เป็นเหมือนนักเลงกระจอกนิดๆนะฮะแต่ว่าจิตใจดีอะไรเงี้ยก็ก็จะมี
ค่ะ
คือส่วนตัวผมก็ไม่เคยได้เป็นนักเลงอะไรมาก่อนนะครับก็
เออ
อืม
เลยได้ลองอะไรใหม่ๆแปลก
เออ
ซึ่งอืม
ศึกษายังไงคะ character ต้องไปเก๋าใส่ใครอะไรยังไง
อืม
ๆผมก็อยู่ที่บ้านผมหาเรื่องแม่หาเรื่องน้อง
จริงเหรอเอาเริ่มจากคนใกล้ตัวก่อนเลยง่าย
เรื่องจริงเหรอ
อ่าก็มีไถตังแม่อะไรอย่างเงี้ยบ้างผลักน้องบ้างเฮ้ย
เออ
อ่า
เอ อ
แล้ว
เออ
ใส่ตังค์
สักพักแม่ไม่ให้เข้าบ้านก็เลยเลิกทำ
อ๋อ
<laughs>
ด้วยความที่เราเล่นหนังมาเยอะอะกลัวว่าคุณจะติดกับบุคลิกเก่าๆภาพเก่าๆแล้วการของเป็นเรื่องนี้คุณยังลบภาพเดิมๆไม่ได้
ครับ อืม อืมก็จริงๆแล้วผมก็ว่า เรื่องการแสดงมันก็เป็นเหมือนเรื่องรสนิยมอะนะครับ
อืม
ค่ะ
คือแล้วแต่คนชอบหรือไม่ชอบไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวผมผมก็จะพยายามทำการบ้านในส่วนของผมว่าเออมีการเปลี่ยนแปลงทั้งแบบทั้งภายนอกแล้วก็ภายในด้วยก็คือจะมี
อืม
อืม
inner อะไรต่างๆก็จะเหมือนกับปรับเปลี่ยนเข้ามาแต่สำหรับคนที่แบบดูแล้วรู้สึกเออบทก็ยังคล้ายๆเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ผมว่าถ้าต้องลองไปดูก่อน
อืม
อ่า
อืม
คือลองไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาคุยกันก็ได้ครับ
อ่า
อืม
เออ
แต่
โทรมาคุยโทรมาคุยโทร
เออ
ลงมาคุย
เออ
ถาม
โทร
อ่ะ
เข้ามาเลยเหรอ
ได้โทรได้เลยนะเดี๋ยวขอโทร
เบอร์เลยไหมฮะ
เบอร์ไหน
เลยนะ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไปให้
เบอร์ไหน
อ่าแต่เราแต่เราเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่ามักจะเปลี่ยน
อ่า
character ในแบบภาพยนตร์ทุกเรื่องที่ได้รับอะไรเงี้ยอืม
คือจะทุ่มทุนทั้งหุ่นทั้งอะไรเวลาเราจะเล่นหนังแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม
ครับ
อืมเรื่องเรื่องนี้ก็เต็มที่เหมือนกัน
เออ
เรื่องนี้ก็ จริงๆแล้วเป็นเรื่องของ อ่านอกจากทรงผมนะครับมันก็จะมีเรื่อง
อ่า
อืม
inner นี่แหละครับแต่ว่า ภายนอกอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนมากครับเราก็จะเป็นตัวเรา
อืม
อืม
เนี่ยแหละเพียงแต่ว่าก็จะใส่ความเป็นแบบ จิ๊กโก๋ในในยุคนั้นเข้าไปหน่อยนึงอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
แต่ก็จะมีความห่วยๆความแบบ
อืม
เออ
ต๊องๆอยู่หน่อยนึง
มีต่อยตีไหมคะต้องไปซ้อมต่อยตีจากเด็กในแถวชุมชนแถวบ้านอะไรอย่างงี้
ต่อยตีผมก็ก็พยายามจะจะฝึกกับกับแม่อีก
เอ้า
โอ้โหเหรอคะ
แต่แต่มันมันมันอยู่ในระหว่าง
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
เออ
การเนี้ย
แล้วเหตุการณ์
ทำไมใช้
เออ
มันเป็นยังไงต่อไป
งานแม่หนักขนาดนั้น
ก็เลยแบบเออไม่ไม่ดีกว่า
เออ
บาปกรรม
ก็เรียกว่าเวิร์กช็อปอยู่บ้านนะคะอย่างงี้
เออ
ครับแต่คือจริงๆในเรื่องเนี้ยมันจะฉากที่มันต่อยตีจริงๆมันก็จะมีไม่ได้เยอะมากครับมันจะมี
เออ
อ๋อ
อยู่มีอยู่เหมือนกันเป็น action อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เราก็จริงๆเราก็ไม่รู้จะไปฝึกอะไรครับก็ก็พยายามทำร่างกายให้แบบเหมือนแบบ
อืม แข็งแรง
แข็งแรงให้แบบสุขภาพดีอย่างเงี้ยจะได้
เออ เออ
เออ
มีแรง
การทำงานกับโป๊ปเป็นไงบ้างเต๋อ
ตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าจะเป็นไงเพราะว่าตอนตอนที่ก่อนจะมาร่วมงานกันผมก็ไม่เคย
เอาไม่ออก
ไม่เคยรู้จักมักจีกับเขามาก่อน รู้แค่ว่าอ๋อคนนี้คือโป๊ปเป็นแบบสามีแห่งชาติอะไรเงี้ยก็จะมีคนกรีดกรารเยอะ
เออ
แล้วพอมามาร่วมงานกันเอ้ยเขาก็แบบน่ารักดีนะครับเขาจะมีความแบบกวนมีความแบบชวนเล่นนู่นนี่นั่นตลอดเวลาแล้วก็
เออ อืม
มันสนิทกันเร็วมากเลยครับเริ่มต้น
อืม
ค่ะ
มาแรกๆก็สนิทกันแล้วซึ่งมันดีกับบทมากเพราะว่าในบทก็เป็น
อืม
อืม
buddy กัน
อืมโป๊ปเต๋อเนาะโป๊ปเต๋อเปิดเต๋อเต๋อโป๊ป
อืมอืมเดี๋ยวโป๊ปเต๋อ
ใช่โป๊ปโป๊ปเต๋อก็มา
เออ
เออ
เป็นจิ้นไปเลย
จริง